เมวาสนาได้ของคืนแล้วเจ้าตัวลั่นไม่ให้ใครยืมอีกแล้ว
สนับสนุนโดย น้ำมูกไหลปวดศีรษะและเป็นไข้ ดีคอเจนบรรเทาอาการหวัดอย่างมีประสิทธิภาพ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา ฟรุตมาเนีย เรื่องดีๆ มีได้ทุกวัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ apoptoday ข่าวร้อนบันเทิงแซ่บผมนันทชพลนะครับ
และอ้อนลักษิกาค่ะ
อ่ะวันนี้อยู่กับนัทแล้วก็น้องอ้อนนะฮะเดี๋ยวไปเรื่องราวของข่าวแรกเดี๋ยวเราไปดูความรู้สึกของคนที่ได้รับ
ค่ะ
ของคืนกันหน่อยก็แล้วกันจริงๆแล้วเรื่องของการหยิบยืมกันเป็นเรื่องปกติของคนทั่วไปเนาะ
อืม ค่ะ
อ่ะแน่นอนกัน
แล้วของมูลค่ามันก็สูงด้วยไง
อ่ะ จริงเนาะส่งกำลังใจทุกๆฝ่ายเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมค่ะมากันที่อีกหนึ่งเรื่องเรื่องของหลวงพ่ออลงกตคือหลังจากที่ทางด้านของหลวงพ่อเนี่ยมีการประกาศลาออกจากการเป็นเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุแล้วนะคะ หลายๆคนก็ออกมาแสดงความคิดเห็น เพราะว่าแรงศรัทธาของชาวไทยเนี่ยมันล้นเหลือมากจริงๆหนึ่งคนที่ออกมาแสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ ก็คือทางด้านของพ่อมนต์สิทธิ์คำสร้อยนั่นเองนะคะ
ครับ
พ่อเนี่ยให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวอมรินทร์ทีวีของเราคุณผู้ชมบอกไปช่วยเหลือทางด้านของวัดตลอดมีการไปร้องเพลงให้กับวัดพระบาทน้ำพุอยู่ตลอดค่ะ
ก็นำเรียนตามตรงว่าศิลปินหลายคนก็ตกอกตกใจกับข่าวที่มันเกิดขึ้นอ่ะเนาะอ่ะคุณผู้ชมไปกันต่อครับเรื่องราวของนักแสดงสาวอย่างพี่พลอยเชอร์มานคิดถึงไหม
อืม ค่ะอืม
คิดถึงมากก็คือ
ไม่ว่าจะเวลาผ่านไปนานแค่ไหนสวยเสมิอ
จร งคือหลายคนก็มีการพูดถึงว่าตัวพี่พลอยเนี่ยห่างหายจากหน้าจอผลงานไปกว่าห้าปีทุกคนคิดถึงมากเลยแฟนคลับทำได้แค่ไปติดตามอินสตาแกรมแล้วก็ตามความแม่ตัวมา
ค่ะ หัวถ้าเขาเล่นคู่กันนะ
จริงเอ้ยรอนะฮะยังไงก็รอครับต้องมีผู้จัดฟังสัมภาษณ์นี้กันบ้างแหละ
ค่ะ อืม
อ่ะโอเคครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้าแสดงความยินดีกับคุณแบงค์สอนรามนะฮะก็คือหลานชายนะครับรับรางวัลแล้วก็เห็นบอกว่าเตรียมจะส่งต่อคณะลิเกให้หลานชายเป็นผู้สืบทอดลิเกต่อไปด้วยช่วงหน้าพูดคุยกันนะครับหลานชายก็คือน้องรถเบนซ์น่ารักมากเลยครับ
โอ้ ค่ะ
ลัคกี้นากา มิติใหม่ของอาร์ตทอยที่เป็นมากกว่าของสะสม พร้อมนำเอกลักษณ์ไทยสู่สากลด้วยการออกแบบที่ผสานความมงคลและศิลปะได้อย่างลงตัว เป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ในช่องทางออนไลน์ ร้านอาตงช็อปและร้านหนังสือนายอินทุกสาขา
ชีวิต เอส เอ็ม อี ไม่ง่าย ต้องสู้ แต่ถ้ามีใครอยู่เคียงข้างเสมอ เข้าใจ หนุนหลังช่วยยามลำบาก
เรียบร้อยแล้วครับ
กว่า ยี่สิบห้า ปี สสว เคียงข้าง เอส เอ็ม อี ไทย สร้างรายได้ ขยายโอกาส เสริมแกร่ง สสว
กาแฟกระป๋อง ดี เซเว่น หอมกลิ่นเมล็ดกาแฟคั่วบดละเอียด เข้มข้นกลมกล่อม
กาแฟ ทรี in วัน ดี เซเว่น หวานมันลงตัว อร่อยเหมือนกันทุกแก้ว
ดี เซเว่น
ดีเข้มโดน
จนหยดสุดท้าย
อร่อย
โลตัส กรอบ อร่อย ทุกที่ ทุกซองโลตัส
เธอจำได้เปล่า วันนี้วันอะไร
วันอะไรอ่ะ
วันบาทวันบาท
วัดสันชิ้นที่สองหนึ่งบาท ไปช็อปกัน รีบเลย ยี่สิบสี่ กรกฎาคมถึง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้เท่านั้น
นม ยู เอช ที ตราหมี พรีไบโอพลัส ดี เอช เอ
แม่ครับ
เขาทำเรื่องดีๆ มีจิตใจที่ดี นมตราหมี มี ดี เอช เอ
The First Ultimate เที่ยวสุดโลก จะพาคุณออกเดินทางสู่หานตาลเส้นทางสายใหม่ที่ถูกสลักบนภูเขา สู่งานศิลป์เครื่องเคลือบฉือโจวที่โลดแล่นไปทั่วโลก และสัมผัสพลังศรัทธาในถ้ำพระเซียงถังซาน วันเสาร์เวลา สิบโมงสิบห้านาที
อมรินทร์ทีวี
เปิดจองบูธแฟร์ใหญ่ประจำปี บาลสวนแฟร์ Living Festival จัดใหญ่จัดเต็มครบทุกโซน บนพื้นที่ใหญ่สุดจองบูธด่วน บาลสวนแฟร์ Living Festival วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ถึง สอง พฤศจิกายนนี้ Impact เมืองทองธานี จองบูธ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด สาม หนึ่ง ศูนย์
โลตัส กรอบ อร่อย ทุกที่ ทุกซองโลตัส
เบลแนะนำเทพไทยมาหลายปี หลายคนใช้แล้วชอบกันทั้งนั้นเลยค่ะ ส่วนใครที่ยังไม่เคยใช้ ลองใช้ดูสิคะ แล้วจะรู้ว่าปากสะอาดพร้อมสุขภาพช่องปากที่ดีเป็นยังไง
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียว ปากสะอาด ใหม่รสอ่อนโยน Fresh Fruit Fresh Mint
คัดสรรวัตถุดิบจากธรรมชาติหมูกระเทียมพริกไทยรวมกลุ่มอย่างนี้รสดีที่เราต้องการต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในทุกจาน
นม ยู เอช ที ตราหมี พรีไบโอพลัส ดี เอช เอ แม่ครับเขาทำเรื่องดีๆ มีจิตใจที่ดี นมตราหมี มี ดี เอช เอ
สนับสนุนโดย สบู่โอเคเฮอร์เบิลฟองเยอะอาบเพลิน ช่วยบำรุงผิวสวย ซีรีส์เกาหลีพากย์ไทยมากที่สุด
อยู่กันต่อกับ A-Pop ในเบรกที่สองนะฮะ เดี๋ยวเราไปเรื่องราวของวงการริเกกันบ้างก็แล้วกัน ถ้าพูดถึงริเกมันมีไม่กี่คณะที่เรานำเสนอ แล้วก็ผมกล้าพูดได้ว่าเป็นแบบ top three top five ในประเทศไทยเลย
แน่นอน
คณะนี้เนี่ยงานยาวข้ามไม่ได้เป็นปีนะ บางทีปี สอง ปี สาม ปีเออ
ปี
ล่าสุดครับ เรามีโอกาสได้พูดคุยกับทางด้านของหัวหน้าคณะริเก ยินดีกับคณะศรรามน้ำเพชรด้วยนะครับโอ้โหก็คือแบบดังมากๆจริงๆเนาะอืม
ค่ะ เก่งมากๆอืม ค่ะคุณผู้ชมมาพูดคุยกับพี่มาริโอเมาเลอร์กันสักหน่อยค่ะทำเอาคนตกอกตกใจกันเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้รถหรูวินเทจของพี่โอดับบนทางด่วนจ้ะ
ครับ
สตาร์ทไม่ติดทำคนที่ใช้รถใช้ถนนบนนั้นเนี่ยถึงกับงงว่ารถพี่โอเป็นอะไร
เออ
มาพูดถึงประเด็นนี้ด้วยว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะรวมไปถึงอีกหนึ่งเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นเมื่อแฟนสาวอย่างพี่จันจิค่ะมีการโพสต์ลงโซเชียลในทำเป็นธรรมดาส่งกำลังใจนะคะ
ครับ ครับผมอ่าคุณผู้ชมครับไปเรื่องราวของนักร้องชื่อดังอย่างพี่เก่งทัชยะนะฮะก็คือถ้าเกิดใครติดตามเนี่ยจะได้เห็นว่าล่าสุดเนี่ยแกมีอีกหนึ่งลุคก็คือเป็นลุคแต่งหญิงในชุดสาหรีสุดอลังการนะฮะก็คือตอนนั้นมีการแชร์ภาพออกมาแล้วก็เป็นไวรัลเลยอ่าก็มีการสอบถามกัน
ค่ะ ค่ะ
จากคนหลายต่อ แต่ตอนเนี้ยสิ่งที่ผมต้องการคืออยากให้ได้ยินจากปากของหลวงพ่อจริงๆ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักแป๊บเดียวช่วงหน้าติดตามเรื่องของหนุ่มเอสปราชญากันหน่อยเกิดอะไรขึ้นเมื่อมีคลิปคลิปหนึ่งออกมาแล้วเหมือน dry ice พุ่งใส่หน้าหนุ่มเอสเกิดอะไรขึ้นตามช่วงหน้ากับ
ครับ
apoptoday ค่ะ
วิว Original มายา ทุกวันเสาร์อาทิตย์ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่
ถ้าต้องเผชิญหน้ากับภาระการเงิน
มีที่ไหนปลอดภัยบ้างเนี่ย
แอป Promise ขอเป็นพื้นที่อุ่นใจให้ภาระการเงิน สมัครง่าย อนุมัติไว วงเงินสูงสุดไม่เกิน สามแสนบาท กู้เงินอุ่นใจ กู้ได้ที่ Promise
ขวดใหม่เป๊ปซี่ซ่าเต็มสิบ สิบบาทห้ามพลาด ใหม่กระต่ายบินโททรล มีตัวยาบิสมัทซับซาลิไซเลตบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกท้องเสียท้องอืดคลื่นไส้อาหารไม่ย่อยและไม่สบายท้องใหม่กระต่ายบินโททรลบรรเทาห้าอาการไม่สบายท้องอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
คู่เราอะหวานร้อย ส่วนคู่นี้หวานศูนย์เปอร์เซ็นต์น้ำตาล
เป่ายิงชุบ
พบกับโนพลุมะปรางที่จะยกทีมกันไปสร้างความม่วนซื่นกันถึงจังหวัดขอนแก่น
ตอนนี้ผ่านไปสามนาทีนะครับ
เฮ้ยถ้วยไหนเนี่ย โอ้โห รสชาติอร่อยมาก ในวันเสาร์ที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่าลืมออกมาพ้อกันเด้อ
ใครอ่ะ สมัครลีทุกคง ผมจ่ายครับ
อ่ะนี่ คุณภาพของจริง สกัดจากเมล็ดกาแฟของแท้ กาแฟจริง เบอร์ดี้ อร่อยแท้ทุกเทส โอเคครับ
เมื่อทีมงานชอบแล้ว แต่น้องเขา
ขออีกสิบเทคได้ไหมคะ
พอแล้ว
ก็มันอาบเพลินนะคะ
เพราะสบู่โอเคเฮอร์เบิลช่วยบำรุงผิวสวย ฟองเยอะ ฟองนุ่มฟู ให้คุณอาบน้ำได้อย่างเพลิดเพลิน สบู่โอเคเฮอร์เบิลอาบเพลิน ช่วยบำรุงผิวสวย
คู่เราอะหวานร้อย ส่วนคู่นี้หวานศูนย์เปอร์เซ็นต์น้ำตาล ใหม่เจเล่บิวตี้สูตรไม่มีน้ำตาล มีสองรสลองเลย
ใหม่ Nivea Luminous Skin Glow Serum ด้วยไทอามิดอล สาร brightening ประสิทธิภาพดีที่สุดจากนีเวีย ช่วยลดเลือนจุดดำฝังลึก ช่วยกระชับรูขุมขน ช่วยเติมความชุ่มชื้น พิเศษชิ้นที่ สองเพียง เจ็ด บาท ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้ Nivea is for skin
คุณผู้ชมครับ อยู่กันต่อกับ เอ ป๊อป ในเบรกสุดท้าย เดี๋ยวเราไปชมคลิปที่เป็นกระแสและหลายคนพูดถึงกันเยอะมาก ๆ เลย ก็คือเป็นเรื่องราวของคุณเอสปัชญานะฮะก็เป็นศิลปินคนลิเกคนหนึ่งนี้
ค่ะ อุ้ย
คลิปนี้เป็นการขึ้นเวที